สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Suphawong Family แล้วก็ นายแม็กนะครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 12 สิงหานะครับ 2564 นะครับ หรืออีกวันที่เรียกสั้นๆง่ายๆ ก็คือวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบเจอกันนะครับใน โปรแกรมนะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ ก็จะ พลาดอะไรไม่ได้นะครับ นอกจาก เมนูกับข้าวฝีมือแม่นะครับ แสนอร่อยนะครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ไส้อ่อนทอดกระเทียมนะครับ กับ น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปชิมไส้อ่อนทอดกระเทียมนะครับ กับข้าวฝีมือแม่พร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปชิมนะครับ ก็ ฝากนิดนึงนะครับ รบกวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็บรรดาแม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Suphawong Family แล้วก็นายแม็กด้วยนะครับ กับข้าวฝีมือแม่วันนี้นะครับไส้อ่อนนะครับ ทอดกระเทียมนะครับ มาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะครับ แล้วก็ ข้าวเหนียวนะครับ1จานนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ชิมพร้อมกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับ ใช้มือจกเลยเนาะเพราะว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ชิมน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะครับ ได้ผ่านครับ อันนี้เป็น เมนู กึ่งๆนะครับ ระหว่างมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงครับเพื่อนๆ ใครยังไม่ได้กินข้าวก็ มากินข้าวพร้อมกันนะครับ กับบรรยากาศนะครับ วันแม่แห่งชาติเนาะเพื่อนๆ มีโปรแกรม อะไรบ้างเนาะที่จะ ทำกับครอบครัวนะครับ หรือว่าพาแม่ไปเที่ยวบ้างเนาะ นะครับ วันนี้นะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ ของประเทศไทยนะครับ 12 สิงหาคมนะครับ 2564 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็พาแม่ไปเที่ยวที่ไหนบ้างเนาะ นะครับ หรือว่า มีวิธีการบอกรักแม่ยังไงนะครับ แนะนำขึ้นมาได้นะครับ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ ไส้อ่อนทอดกระเทียมนะครับ กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเนาะ กับข้าวฝีมือแม่วันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยว หลังจากกินข้าวเสร็จก็จะออกไปข้างนอกเหมือนกันครับพาแม่ไปไหว้พระไหว้อะไรสักนิดนึงนะครับ หรือว่ายังไงไม่รู้นะครับจะได้ออกไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าบรรยากาศก็อึมครึมเนาะ สรุปแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเช่นทุกครั้งนะครับ ก็รักแม่ทุกวันนะครับไม่ใช่เฉพาะ ในช่วงเทศกาลวันแม่อย่างวันเช่นวันนี้นะครับก็รักอยู่ประจำทุกวันนะครับบอกรักเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยนึงนะครับ มาทักทายเพื่อนๆนะครับในช่วงเวลาสั้นๆเนาะกับเมนู ฝีมือแม่นะครับกับข้าวฝีมือแม่นะครับ ไส้อ่อนทอดกระเทียมนะครับวันนี้นะครับก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงยืดเยื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Suphawong Family ในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาดูนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับไม่ว่าจะกดอะไรก็ ยินดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะครับมาทักทายสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ